ก็สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชม REVO บรรทุกปาล์มอีกแล้วนะครับ ก็แปลงนี้เป็นสุราษฎร์1กับ2นะ เป็นพันสุราษฎร์1กับ2นะครับ ก็ได้ถ่ายคลิปที่การเก็บเกี่ยวไปแล้วนะเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชม REVO บรรทุกปาล์มกันได้เลยนะครับ นะครับ ฝุ่นเยอะช่วงนี้
เรื่องไม่แรงไว้เนอะ เดิม
เข้าโฟโลกันเลย ก็ช่วงนี้ก็เป็นคลิปรถบรรทุกปาล์มยาวๆไปนะครับ ก็จะสลับกันกับ Ford Ranger แล้วก็ REVO นะ ช่วงนี้ก็ฝนไม่ตกนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เห็นรถติดลมนะ มัน คลิปรถติดลมเนี่ยมันจริงๆนะครับ แต่ว่ามันไม่มีลมให้ติดนะช่วงนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครรอดูคลิป รถ 4 wheel ติดลมอะไรพวกนี้นะ ต้องรอหน้าฝนกันเลย ก็เราได้บรรทุกบามเล็กไปแล้วนะครับ เนี่ยก็บามเล็กก็เกือบเต็มแล้ว เราก็จะมาชมมุมด้านข้างกันก่อนนะครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะนี่ครับครี่วัวครับ ก็ปล่อยเขามา ล่ำหัวนะ จะได้ลด ค่าตัดหญ้าไป ช่วงนี้คนตัดหญ้าก็ปวดเอวกันเลย ก็อาจจะไม่ได้ตัด สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ไป
ได้อ่ะ ไป
ก็เป็นโชเฟอร์สาวเจ้าเก่าอีกแล้วนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เป็นสาวซิ่งนะครับ ก็เรามาพูดถึงข้อดีของการล่ำหัวดีกว่านะครับ ล่ำหัว ในสวนปาล์มนะ ของผมนี่เป็นปาล์มสูงนะครับ3 เมตรขึ้นไปแล้วแปลงนี้ ก็ข้อดีของมันก็คือเราจะ ไม่ต้องเสียค่าตัดหญ้านะ ระหว่างดูคลิปรีโวไปเราก็จะมาพูดถึง การล่ำหัวในสวนปาล์มนะครับ ข้อดีเลยหนึ่งเลยก็คือเราไม่ต้องเสียค่าจ้างตัดหญ้า แม้ว่ามีรถไถก็ตามนะแต่ ก็ต้องเสียค่าน้ำมันตัดหญ้าอยู่ดี ข้อหนึ่งเลยก็คือประหยัดค่าตัดหญ้านะครับ ข้อที่สองก็คือ เราก็จะได้พวก ขี้วัวนะครับ ขี้วัวเดี๋ยวไปหาขี้วัวก่อน ก็จะได้แบบ ปุ๋ยอินทรีย์ โดยไม่ต้องเสียตังค์เลยนะ ไม่ต้องเสียตังค์เลยเพราะได้จากขี้วัวนะครับ ตอนนี้หญ้ามันก็จะเขียวๆนะ ที่ดูในคลิป ก็วัวก็จะกินแล้วก็จะขี้นะบริเวณนี้นะรากก็จะ อยู่ทั่วแล้วครับ ปาล์มสูงขนาดนี้ รากก็จะอยู่ทั่วแล้ว ได้ดูด ได้ปุ๋ยเคมีด้วยเอ้ยไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับจากขี้วัว ได้หลายต่อนะ บางคนก็บอกว่า ล่ำวัวในสวนปาล์มไม่ดีนะไอ้นี่ผมล่ำมาให้เขาล่ำมาเป็นปีแล้วครับก็ปกติดีครับปาล์มก็ออกดีอยู่ มันไม่น่าเกี่ยวนะที่ทำให้ดินแน่นอะไรพวกเนี้ย เนี่ยดูหญ้าเขียวชอุ่มกันเลย เนี่ยใช้รถไถตัดนี่ก็ตัดแป๊บเดียวก็ขึ้นนะก็รกอีก รถไถมาตัดก็รกอีกนะครับก็เปลืองน้ำมันอีก ก็เลยให้เขาเพื่อนบ้านมาเอาวัวมาล่ำนะ ในแปลง ก็ปาล์มดกดีครับเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับ รากปาล์มอะไรพวกนี้นะ ก็ยังออกทลายได้สมบูรณ์นะครับ ไม่เกี่ยวว่าดินแน่นหรือไม่แน่นอะไรนะ โอ้ตกคูแล้วครับตกคูครับแม่เจ้า ตกคูโอ้ขึ้นได้ขึ้นได้ เขาเข้าโฟโลอยู่นะครับใจหายแวบเลยผมเนี่ย ก็นั่นแหละครับก็อาจจะเปลี่ยนความคิด ใครหลายๆคนได้นะ ที่ว่าล่ำวัวในสวนปาล์มแล้วไม่ดีนะ ส่วนตัวผมว่ามันก็ ปกตินะ ขี้วัว ก็ดี ได้ปุ๋ยโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะหญ้าก็ไม่ต้องตัด ถือว่าดีมาก แต่ไม่ใช่วัวตัวเองนะวัวเพื่อนบ้านเขามาขอล่ำนะ เนี่ยปาล์มก็ออกดีไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับดินเลย รถไถเหยียบยังแรงกว่านี้นะผมว่า มาดูมุมด้านท้ายบ้างนะ นี่ก็จะเต็มรถกันอีกแล้ว วันนี้เอามา2คันนะครับ ก็จะสูงๆหน่อยครับรีโวยกกันหน้ามืดกันเลยทีเดียวเชียว ฝาท้ายใหม่นี่มันสวยงามจริงๆครับ ต้องเอาเรนเจอร์ไปจัดนะครับเนี่ย เรนเจอร์น่าจะเสร็จรอบตามนี้ก็น่าจะไปจัดฝาท้ายแบบนี้นะ เพื่อความแข็งแรง ทนทานในการใช้งานนะครับ จริงๆแล้วมันมีรั้วนะรั้ว ของเจ้า รถบรรทุกเนี่ย รถบรรทุกปาล์มนะครับมีหลากหลายรูปแบบนะให้เลือกใช้ นี่ผมซื้อมาเป็นแบบธรรมดานะ 5,000 กว่าบาท ทีแรกเลยมันก็จะไม่แบะแบบนี้นะมันจะขึ้นตรงเลย เอาไว้ทุกของทั่วไป แต่พอเราเอามาใช้งานแล้ว มันไม่โอเคนะ ก็เลยต้องไปดัดแปลง แบะข้างนะแบะข้างข้างบนนะให้ออกข้างเพื่อที่จะ ดับปาล์มได้ดีขึ้น ถ้าแบบเก่านี่มันดับยากนะคนดับบอกว่าดับยากมากเลย ใช่ แล้วก็ ทำการแบะรั้วส่วนบนนะผมใช้วิธีการตัดนะครับ ตัดนะไม่ได้ไปเสริมถ้าของเรนเจอร์เสริมอันนี้ตัดเพราะว่ารถมันสูงนะครับรถ ยกสูงแล้วมัน ไปเสริมมันจะยกขึ้นไม่ไหวนะปาล์มก็หนักด้วย มันเป็นรั้ว standard รั้วทั่วๆไปนะทุกกองทั่วไป แล้วมันก็จะมีรั้วอีกแบบ ที่ผมเห็นนะที่เขาใช้ บรรทุกปาล์ม แถวกระบี่นะมีเยอะนะครับแต่แถวสุราษฎร์มีน้อยมากรั้วพวกบรรทุกปาล์มโดยเฉพาะเลยนะ ก็คือเขาแบะมาให้เลยนะ แบะตั้งแต่ชั้นล่างเลยมีฝาท้ายพร้อมแบบนั้นก็ เป็นหมื่นนะ แล้วแต่เราเลือกเหล็กขนาดเหล็ก แถวกระบี่เห็นเยอะครับแต่แถวขนอมนี่มีน้อยมาก รั้วแบบทุกปาล์มเจาะจงเลย ก็เลือกซื้อเลือกหากันได้นะสำหรับใครที่จะบรรทุกปาล์ม ต้องการรั้วแบบสำเร็จเลยก็ได้นะแต่จะแพงหน่อยแต่ถ้ารู้แบบรู้ ลิ้นพันกันเลยทีเดียวเชียว แต่ถ้ารั้วแบบนี้เราก็มาดัดแปลงนิดหน่อยครับเพิ่มตังค์อีกประมาณพันกว่าก็ได้หน้าตาแบบนี้นะ ถือว่าคุ้มอยู่ นี่ครับลืมเก็บ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง พี่ป้อยน่าลืมนะลืมแน่เลยนะ
ไม่หมดได้
เอาหมดแดง
มาเจ็บรอบเลย
แดงกับหมดแดงต้องวิ่ง
ได้เลย
มดแดงเยอะแยะเลยนะครับ มดแดงนี่กัดก็เจ็บนะครับถ้าเยี่ยวใส่ตานี่ก็คือตาบวมกันไปหลายวันเลยนะคนเกี่ยวก็โดนไปแล้วหนึ่งคนนะ แสบตากันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ต้องระมัดระวังนะพวกมดสัตว์มีพิษในสวนปาล์มนะครับ ก็ ต้องตัดเก็บเกี่ยวด้วยความระมัดระวังนะ นี่ครับมันจะลายแน่นๆหน่อยครับต้นนี้ บึบบับกันเลยทีเดียวเชียว ลายค่อนข้างใหญ่นะ โอเคไปครับ ไป ไปก่อนครับไปก่อนได้เลย ไป ก็ น่าจะได้2 ตันกว่านะคันนี้ น่าจะเกือบ3ถ้าหมดแปลงนี้นะครับ แต่เราคงจะเอาไปไม่หมดนะ ตากล้องสะดุดเลย นะครับมีโฟโลดีอย่างนี้ครับ ไม่เมื่อยขาโฟโล เดี๋ยวครับเหยียบตะไลครับ จะขึ้นโชว์นะ ก็จะขึ้นตะไลโชว์นะ เดี๋ยว ไปเอาเดี๋ยว <laughs> ลืมกับลืม <laughs> ดูกล้องเลย ให้ถูกโชเฟอร์ด่าอีก โชเฟอร์นี่ด่าเจ็บนะครับเนี่ยแม่เจ้า ด่าโคตรแรงกันเลยทีเดียวเชียวสาวน้อยคนนี้ ด่าบางทีนี่ผมหูชากันเลย นี่มีการโยก นี่ครับรถสูงๆเนี่ยมันจะโยกเยกนะ โยกเยกนิดนึง ยกสุดยกสองเนี่ยยก2 นิ้วนะครับเนี่ย ต้องเดินไปก่อนนะครับเพราะรถมันไปเร็ว ไม่ขับมอไซค์ก็ขับมอไซค์ถ่ายไม่ได้นะครับเนี่ย เพราะหญ้ามันรกนะดุดหัวทิ่มกันเลยทีเดียวเชียวเนี่ยอย่างระมัดระวังนะ บึบบับครับ นี่ก็เริ่มหมดแล้วนะตะไลเริ่มเบาบางลงไปแล้วนะ ต้องรอฝนอีก ถึงจะใส่ปุ๋ยได้นะ ปีนี้ฝนไม่ค่อยดีนะผมว่า ภาคใต้เนี่ย ขนอมนคร ฝนไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะภาคใต้ฝั่งตะวันอะไรวะ <laughs> ออกหรือตกแล้วไม่รู้จำไม่ได้นะ จังหวัดนครนะ ค่อยๆครับค่อยๆ ตากล้องต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับเพราะไอ้หญ้าพวกนี้แม่งดูด <laughs> แล้วหัวทิ่มกันเลยทีเดียวเชียวหญ้าพวกนี้ รถไถก็ดันไม่ออกนะออกแต่มันก็ยังงอกออกมาอีกครับไอ้หญ้าพวกนี้ จัดการยากมากเลยเป็นวัชพืช ประจำสวนปาล์ม ที่กำจัดค่อนข้างจะยาก เนี่ยพวก หญ้าพวกนี้นะ ดันแล้วก็ออกนะแต่ว่าไม่ตายงอกใหม่มาอีก ฉีดยาฆ่าหญ้าก็ไม่ตายนะ เคยฉีดนะก็ไม่แนะนำนะยาฆ่าหญ้าไม่แนะนำให้เพื่อนๆฉีดในสวนนะเพราะว่า ประสบการณ์ก็เมื่อก่อนแปลงนี้ก็ถูกสารเคมีไปเยอะนะ สมัยก่อนที่ไม่ได้ดูแลนะ มันทำให้ปาล์มมัน เขาเรียกว่าหยุดชะงักในการออกทลาย ชะงักในการเจริญเติบโตนะ ต้องฟื้นบำรุงดินกันอย่างใหญ่โตเลยนะครับแปลงนี้กว่าจะได้แบบนี้นะ โดโลไมต์อัดเข้าไปนะ เมื่อก่อนมีขี้ไก่ด้วยนะผมเคยใส่แต่ว่า นักวิชาการที่เกี่ยวกับปุ๋ยปาล์มเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ได้ผลนะใส่ปุ๋ย ขี้ไก่เนี่ยเปล่าประโยชน์ ให้เราไปใส่โดโลไมต์แทน เพิ่มการดูดซึม ของธาตุอาหารในปาล์มนะ มันจะทำให้ดินมันดีขึ้นปรับสภาพความเป็นกรด ในดินนะ ก็เริ่มเต็มแล้วตอนนี้นะ ไหนดูหน้าคนขับหน่อย <laughs> คนขับเขินนะคนขับเขิน ก็ ขับกันยาวๆนะผู้หญิงขับ ยาวๆเลยช่วงนี้ น้องเจ้ายังอยู่วัดอยู่นะครับ <laughs> เทพเจ้าแห่งการตีลมของเรา ไป
ไป
แม่อยากให้เพื่อนๆได้ดูต้นนี้ซะเหลือเกิน นะครับ <laughs> มันดันลูกออกมานะเดี๋ยว แม่เจ้า <laughs> นี่ครับ โอ้โหมันดันมา แปลกๆดีนะปาล์มนี่
ไป
ไม่รู้เป็นอะไรของมันนะปาล์มต้นนี้ ดันลูกทะลักออกมาแล้วไส้ทะลักแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ผมว่าน่าจะขาดปุ๋ย18-46นะเพราะมันคอมเล็ก มันบานนะ ใส่ปุ๋ยแล้วขาดน้ำด้วยก็ไม่ได้นะครับ ต้องกะจังหวะช่วงใส่ปุ๋ยให้ดี ปุ๋ยมันดีนะครับแต่ว่าต้อง อยากให้ประสิทธิภาพของปุ๋ย ออกมาได้เต็มที่นะก็ต้อง ดูจังหวะการใส่ เนี่ยฝนตกก็แนะนำนะให้ฝนตกสักวัน2วันหรือ3วันให้ดินเปียกชุ่มไปเลยนะแล้วก็ใส่ปุ๋ยจะได้ผลมากกว่า เพราะประสบการณ์ส่วนตัวก็เจอมาแล้ว ฝนตกวันเดียว
แม่ขาดหลายนี่หรอกเว้ย
ฝนตกวันเดียวนะไปใส่พอวันรุ่งขึ้นแล้งเฉยเลยแม่เจ้าปุ๋ยเป็นหมันกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ ก็ไม่แนะนำนะ ต้องดูเรื่อยๆนะ พยากรณ์อากาศในโทรศัพท์ก็ ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะผมว่า <laughs> ดูในโทรศัพท์เนี่ยก็คือ วันนี้ฝนตกนะครับ 60% แต่เอาจริงๆนะไม่ตกนะ บางครั้งก็ ฝนตก 10% พอเอาจริงๆก็แม่เจ้าตกเหมือนกับพายุเข้าเลย ในโทรศัพท์ก็เชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ต้องกะกะเอา ล้นแล้วครับตอนนี้ล้นแล้วต้องให้มือดับของเรามาจัดการแล้วครับเนี่ย เริ่มไม่มีที่ใส่กันแล้วนะครับ เนี่ยครับเริ่มล้นแล้ว มือดับของเราก็ น่าจะเกี่ยวอยู่นะ โอ้ยเนี่ยครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ โดนรถไม่เท่าไหร่ครับโดนคนเนี่ย <laughs> อาจจะ เจ็บได้นะ
ไป
ไป รถพังก็ซ่อมได้ครับแต่คนพังนี่ซ่อมยากมาก อุตส่าห์แค่หนออกมานะตอนนี้นะ เนี่ยต้นนี้แม่เจ้า ก็อุตส่าห์เป็นกันนะ <laughs> ทุกสภาพนะ นี่เริ่มล้นแล้วครับเริ่ม แสงอาจจะสะท้อนนิดนึงนะ แสงแดดยามเย็น ดับก่อนไหมครับนี่ โอ้เขายังอยู่ฝั่งนู้นเลย คนดับอยู่นู่นนะครับ อยู
ดับก้อนไม้กันนี่
่ไกลเลย นะครับก็ ไม่มีที่ใส่แล้ว
ดับไม้ออกไป
ไปกันนู่นล้างก็ได้นะกันนั้น จอดนี่ก่อนก็ได้รอผู้เชี่ยวชาญในการดับปาล์มมาดับก่อน เราเอาข้างนอกใส่ๆไปก่อนก็ได้ จอดฝั่งนู้นได้เนอะ ฝั่งนู้น อ้าวไปจอดฝั่งนู้นมาจอดฝั่งนี้ใช่ ไม่จอดฝั่งนู้นอ่ะพอรถนู้นเวียนมาแล้วก็ได้ถ่ายขึ้นเลย
ไม่เวียนไหนรถลูกเวียนบนเลย
ก็แล้วแต่ไปนะ โอเคน่าจะต้องเป็น EP 2นะครับคลิปนี้ก็ เต็มซะแล้ว หัวไปเยอะเล็กน้อย กี่โมงแล้ว
เนี่ย
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูเรนเจอร์ต่อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม